ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ด้วยคำสั่งของอิงจู พวกชิงหุยได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการชะงักงันที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทำเนียบผู้ว่าการของกองทัพทั้งห้าหยุดดำเนินการกิจการทั้งหมดทันที ยกเว้นโรงงานถลุงทองแดงในตุรกี นักรบไร้ชีวิตและทหารม้าองครักษ์ทั้งหมดไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวออกจากสถานี สมาชิกทุกคนที่ซ่อนตัวอยู่ทั่วโลกก็ยุติการติดต่อระหว่างกันชั่วคราว จากนี้ไป มีเอินเพียงสามคนของผู้ชิงหุยที่ปฏิบัติภารกิจให้อิงจู ฉางเซิงปออยู่ในประเทศจีนเพื่อตามหาเบาะแสของหลินว่านเอ๋อ ในขณะเดียวกันเขาก็เตรียมออกเดินทางไปจินหลิงเพื่อค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับเย่เฉิน จงหยงปอค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับการซื้อขายปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิด เอ เค หกสามศูนย์ จากตลาดมืดทั่วโลก ส่วนติงหยวนปอ หยุนรูเกอ ค้นหาหลินหวานเออในตะวันออกไกล เพื่อเติมเต็มช่องว่างของฉางเซิงปอ หนึ่งวันหลังจากเจี้ยนกงปอ โอปอจุนถูกสังหาร สมาชิกทั้งหมดของโรงงานถลุงทองแดงตุรกีเดินทางออกจากตุรกีโดยทางเรือ ทูตพิเศษต้นลี่เย่ที่ถูกเย่เฉินใช้พลังวิญญาณสร้างคำแนะนำทางจิตวิทยา ก็ขึ้นเรือบรรทุกสินค้าอพยพพร้อมกับคนอื่นๆ ทุกคนไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ใด ในเวลานี้พวกเขารู้เพียงว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในไซปรัส อิงจูสั่งให้พวกเขาถอนกำลังไปแอฟริกาใต้ทันที เหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน และมีเหตุผลที่จะล่าถอยชั่วคราว ดังนั้นทั้งกลุ่มจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆ การเดินทางไปยังแอฟริกาใต้เป็นเส้นทางที่ยาวไกล ผ่านทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากข้ามคลองสุเอซ พวกเขาต้องข้ามช่องแคบทะเลแดง จากนั้นเมื่อไปถึงแอฟริกาตะวันออก ค่อยแล่นลงไปทางใต้ การเดินทางทั้งหมดเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร โชคดีที่ก่อนออกเดินทาง เรือได้จัดเตรียมเสบียงกำลังจะส่งไปยังเหมืองทองแดงในไซปรัส นี่เพียงพอสำหรับคนหลายร้อยคนของโรงงานถลุงทองแดงระหว่างการเดินทางในทะเล ดังนั้นทุกคนจึงไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตมากนัก หวังว่าจะถึงแอฟริกาโดยเร็วที่สุดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ อิงจูไม่คิดจะปล่อยให้พวกเขามีโอกาสได้เหยียบผืนแผ่นดินอีก ตามคำสั่งของอิงจู ทุกคนบนเรือจะต้องถูกฝังไว้ในส่วนลึกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หนึ่งวันหลังจากเรือสินค้าออกเดินทาง กลางดึกคืนนั้น ขณะแล่นอยู่ทางตอนเหนือของปากคลองสุเอซ เรืออยู่ห่างจากพอร์ตซาอิด สองร้อย กิโลเมตร เครื่องยนต์ก็หยุดทำงานกระทันหัน เรือสูญเสียกำลังขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วต้องลอยลำอยู่ในทะเล ช่างเชื่อมจำนวนหนึ่งใช้อุปกรณ์เชื่อมไฟฟ้าเพื่อปิดหน้าต่าง และช่องอากาศทั้งหมดของเรือด้วยเหล็กเส้นหนาเท่าหัวแม่มือ วัตถุที่ไม่ได้ยึดติดกับตัวเรือทั้งหมดบนดาดฟ้าถูกนำเข้าไปในห้องโดยสาร ช่างเชื่อมเหล่านี้กำลังเชื่อมประตูหน้าต่างจากภายใน นั่นหมายความว่าหลังจากการเชื่อมเสร็จสิ้น พวกเขาก็ไม่สามารถออกไปได้ด้วยเช่นกัน คนเหล่านี้ทำงานเร็วมาก หลังจากเชื่อมประตูและหน้าต่างแล้ว พวกเขาก็กลับไปที่ห้องโดยสารอย่างรวดเร็ว และเชื่อมประตูทั้งหมดจากด้านนอก หลังจากนั้นพวกเขาไปที่คลังเก็บสินค้าที่ด้านล่าง คลุมสินค้าทั้งหมดด้วยตะแกรงเหล็ก และเชื่อมตะแกรงเหล็กให้แน่นกับพื้นด้านล่างของห้องโดยสาร หลังจากทำสิ่งนี้แล้ว คนทั้งหมดก็มาหาชายวัยกลางคน พูดด้วยความเคารพ รายงานรองผู้ว่าการ ทางเข้าออกทั้งหมดถูกปิดผนึก และสินค้าได้รับการจัดการทั้งหมดแล้ว ชายวัยกลางคนคือรองผู้ว่าการ รับผิดชอบเส้นแบ่งระหว่างตุรกีและไซปรัส จางเชียนซัว เป็นหนึ่งในสามรองผู้ว่าการทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา ในเวลานี้จางเชียนซัวพยักหน้าด้วยความเศร้าโศกและขุ่นเคือง พึมพำพูดว่า ทุกคน การเสียสละชีวิตเพื่อภาระหน้าที่ในวันนี้ ไม่เพียงเพื่อความภักดีต่ออิงจูเท่านั้น แต่ยังเพื่อให้ภรรยาและลูกๆของพวกเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะไม่เศร้าโศกจนเกินไป ผู้เป็นผู้นำพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า นายท่าน ชีวิตและความตายของเรา อยู่เหนือการควบคุมของเรามานานแล้ว ถ้าอิงจูยอมให้เรามีชีวิตอยู่ เราก็อยู่ได้ ถ้าอิงจูอยากให้เราตาย เราก็ต้องตาย ขณะที่พูดเขาถามต่อ นายท่าน คำถามเดียวของฉันคือ อิงจูจะให้อิสระแก่ภรรยาและลูกๆของเราหลังจากที่เราตายจริงหรือไม่ จางเชียนซัวพยักหน้า ไม่ต้องกังวล แม้ว่าอิงจูจะเห็นพวกเราดั่งฝุ่นธุลี แต่เขาก็ต้องให้ความสำคัญกับชื่อเสียงตนเอง มิฉะนั้นต่อไปในอนาคตใครจะยอมตายเพื่อเขา เมื่อได้ยินเช่นนี้หลายคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก บทที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้ พวกเขาได้รับคำสั่งจากอิงจูว่า ทุกคนบนเรือลำนี้จะไม่มีใครรอดพ้นจากความตาย สิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าคือ ภารกิจสุดท้ายของพวกเขา ทำลายเรือและผู้คนบนเรือทั้งหมดด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง และเงื่อนไขที่อิงจูหยิบยื่นให้อย่างเผื่อแผ่ หากพวกเขาเต็มใจที่จะตาย คือให้สมาชิกในครอบครัวของพวกเขาเป็นอิสระหลังจากการตายในหน้าที่ของพวกเขา พูดตามความเป็นจริง หากไม่ได้รับยา พวกเขาก็ต้องตายไม่ช้าก็เร็ว การทำเช่นนี้ถือว่าตายไปไม่เสียเปล่า สามารถทำประโยชน์ให้ครอบครัว ในความเป็นจริง คนเหล่านี้แตกต่างจากนักรบไร้ชีวิตและทหารม้าองครักษ์ พวกเขาเป็นคนสนิทของจางเชียนซัว เมื่อจางเชียนซัวพาพวกเขามาที่นี่เพื่อเข้ารับตำแหน่ง สมาชิกในครอบครัวของพวกเขาไม่ได้ติดตามมาด้วย และไม่อาจติดตามมา ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาเข้ารับตำแหน่ง พวกเขาแบกรับภาระเป็นผู้พลีชีพ เมื่อสถานที่ที่เขารับผิดชอบต้องถูกทำลาย พวกเขาคือผู้ปฏิบัติการพลีชีพ เหตุผลที่อิงจูใช้แนวทางนี้เพื่อจัดการเรื่องเช่นนี้ หากในกรณีที่เมื่อมีปัญหาใหญ่ในสถานีใดสถานีหนึ่ง พวกเขาสามารถทำลายตัวเองให้เสร็จได้ในเวลาอันสั้น เป็นการลดความเสี่ยงทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ครอบครัวของพวกเขา คือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การตายอย่างเต็มใจของพวกเขา ในขณะนี้จางเชียนซัวมองไปที่เวลา พูดว่า ใกล้ถึงเวลาแล้ว เตรียมจมเรือ ผู้นำพยักหน้า ร่วมกับคนของเขาวางวัตถุระเบิดบริเวณหัวเรือและท้ายเรือ หลังจากจัดการเสร็จสิ้น คนทั้งหมดกลับไปหาจางเชียนซัวมอบเครื่องจุดชนวนให้ พูดด้วยความเคารพ นายท่าน คุณสามารถจุดชนวนได้ทุกเมื่อ จางเชียนซัวรับเครื่องจุดระเบิดถามเขาว่า ปิดผนึกทางออกทั้งหมดแล้วหรือไม่ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดลอยขึ้นสู่ผิวน้ำหลังจากเรือจม มิฉะนั้นหากเรือลำอื่นพบเห็นพวกเขาจะรู้ว่ามีเรือจมที่นี่ ชายคนนั้นประสานมือของเขา พูดว่า นายท่านโปรดวางใจ ห้องโดยสารทั้งหมดถูกปิด ประตูและหน้าต่างทั้งหมดก็ถูกปิดเช่นกัน สินค้าในโกดังก็ติดตะแกรงเหล็กหนาแน่นมาก เมื่อเกิดการระเบิดน้ำทะเลจะท่วมเรืออย่างรวดเร็ว มันจะจมลงทันทีและไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมา ชิ้นส่วนจากการระเบิดทำจากเหล็กทั้งหมด จะจมลงด้านล่างและจะไม่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ดังนั้นคุณสามารถวางใจได้ จางเชียนซัวพยักหน้าพูดว่า ตอนนี้มีเพียงพวกเราที่ยังรู้สึกตัว มากับฉันไปที่ห้องกัปตัน จากนั้นเขาก็หยิบขวดสุราออกมาเทใส่แก้วหลายใบ ยื่นให้กลุ่มคนข้างหน้าเขา พูดว่า ทุกคน เราทำงานด้วยกันมาหลายปี เป็นโชคชะตาที่เราได้ตายร่วมกันในวันนี้ สุราแก้วนี้ถือเป็นคำขอบคุณจากฉัน คนทั้งหลายในเวลานี้ถือความตายคือการสู่มาตุภูมิ พยักหน้าอย่างหนักแน่นรับแก้วสุราไป จางเชียนซัวชนแก้วกับคนทั้งหมด เงยหน้าขึ้นดื่มสุราในรวดเดียว จากนั้นหยิบตัวจุดชนวนขึ้นมาและกดมันโดยไม่ลังเล ทันใดนั้น มีเสียงระเบิดสองครั้งจากคลังเก็บสินค้าที่ชั้นล่างของเรือ รูขนาดใหญ่สองรูที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรถูกเปิดออกจากการระเบิดที่หัวเรือและท้ายเรือ น้ำทะเลจำนวนมากไหลท่วมในห้องโดยสารอย่างรวดเร็ว และเรือบรรทุกสินค้าก็เริ่มจมลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครบนเรือตื่นขึ้นมาเอาชีวิตรอด ทุกคนยกเว้นพวกเขานอนหลับสนิทในห้องของตัวเอง เนื่องจากจางเชียนซัวให้คนของเขาใส่ยาพิเศษในมื้ออาหาร เพื่อให้พวกเขาทั้งหมดหลับไป ตอนนี้ทุกคนหลับสนิทในห้องของตนเอง การไหลบ่าอย่างบ้าคลั่งของน้ำทะเลไม่ได้ปลุกคนเหล่านี้ให้ตื่นขึ้น และพวกเขาก็ขาดอากาศหายใจตายไปทีละคนในสภาพที่ยังนอนหลับ ในไม่ช้า น้ำทะเลก็เริ่มไหลเข้ามาในห้องโดยสารของกัปตัน จางเชียนซัวมองดูความตายราวกับการคืนสู่มาตุภูมิ นั่งอยู่กับพื้นห้องพร้อมกับคนอื่นอีกหลายคนจนกระทั่งน้ำทะเลเต็มห้องโดยสารทั้งหมด ยี่สิบ นาทีต่อมา เรือบรรทุกสินค้าขนาด แปดพัน ตันก็จมลงสู่ทะเล เนื่องจากเตรียมการไว้ล่วงหน้า หลังจากเรือบรรทุกสินค้าจมสู่ทะเล ไม่ทิ้งร่องรอยอื่นใดนอกจากน้ำวนบนผิวทะเล เรือทั้งลำเป็นเหมือนกรงขังขนาดใหญ่ จมลงสู่ก้นทะเลโดยไร้ร่องรอย